หากพูดถึงผู้นำเทคโนโลยีเฮลิคอปเตอร์ทางทหาร คงหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกา ที่กำลังก้าวหน้าสู่อนาคต โดยการสร้างเฮลิคอปเตอร์เจเนอเรชันใหม่ กองทัพบกสหรัฐจึงได้เริ่มโครงการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน แบบสอดแนมติดอาวุธแห่งอนาคต FARA Future Armed Reconnaissance Aircraft ที่มีมูลค่าโครงการสูงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 70,000 ล้านบาท โดยเริ่มโครงการในปี 2018 เพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์สอดแนมอย่าง Bell OH-58 Kiowa ที่เลิกสายการผลิตในปี 2014 โดยเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้แสดงผ่านสายตาชาวโลกมาแล้ว จนเป็นที่พูดถึงเรื่องความก้าวล้ำ ความเร็ว พิสัยปฏิบัติการ ความคล่องตัว ที่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ลำใดในโลก สามารถเทียบเคียงมันได้ มันถูกสร้างเสร็จไปแล้วถึง 98% แต่กองทัพบกสหรัฐกลับประกาศทิ้งโครงการ ที่มีต้นทุนเกือบ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปดื้อๆ มันเกิดอะไรขึ้น เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน แบบสอดแนมติดอาวุธแห่งอนาคต FARA Future Armed Reconnaissance Aircraft มีบริษัทนำเครื่องต้นแบบเข้าแข่งขันดังนี้ 1. Raider X จากซิกอสกี้ บริษัทในเครือ Lockheed Martin ที่ได้สร้างเสร็จไปแล้วเกือบ 98% เหลือเพียงเครื่องยนต์เท่านั้น นั่นคือเครื่องยนต์ General Electric GET 901 2. Bell 360 Invictus ซึ่งอยู่ในสถานะที่สร้างเครื่องต้นแบบใกล้เสร็จสิ้นแล้ว เหลือเพียงเครื่องยนต์เช่นกัน Bell 360 Invictus ของบริษัทเบลมีแบบแผนเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบตาม ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ Raider X ที่เป็นบริษัทในเครือ Lockheed Martin จะเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบผสม หรือ compound ที่ติดตั้ง2ใบพัดประธาน รวมอยู่ในแกนเดียว แบบหมุนสวนทางกัน และมีใบพัดผลักดันประกอบร่วมด้านท้าย ที่มีพื้นฐานมาจากเฮลิคอปเตอร์ทดลอง X2 ความเร็วในการบินของเฮลิคอปเตอร์ มาจากการใช้ระบบใบพัดคู่แกนร่วม Coaxial Rotor วิธีดังกล่าวนี้ทำให้เฮลิคอปเตอร์มีพลังในการยกน้ำหนักได้มาก ทรงตัวดีเยี่ยม โดยไม่จำเป็นต้องมีใบพัดส่วนท้าย เพื่อช่วยประคองตัวเครื่องไม่หมุนเคว้งกลางอากาศ อย่างไรก็ตาม ยังคงมีการติดตั้งใบพัดส่วนท้ายทำหน้าที่ในการสร้างแรงผลัก เพิ่มความเร็วให้กับเฮลิคอปเตอร์ทำให้เฮลิคอปเตอร์บินได้เร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป โดยการทำงานของ Bell 360 Invictus อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเรดาร์กล้องมองภาพทุกสภาพอากาศ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบการโจมตีล้ำสมัย โดยทั้งสองรุ่นนี้มีกำหนดแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนปี 2024 นี้ แต่ด้วยอนาคตของเครื่องต้นแบบ และวิทยาการที่เกี่ยวข้องที่ยังไม่มีความแน่นอน 6 ปีหลังจากการพัฒนากองทัพบกสหรัฐได้ประกาศระงับโครงการในการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธรุ่นใหม่นี้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2024 โดยพลเอกแรนดี้ จอร์จ เสนาธิการกองทัพบกได้กล่าวว่า เราเรียนรู้จากสนามรบในยูเครน ว่าการลาดตระเวนทางอากาศนั้น ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นอากาศยานไร้คนขับที่ราคาไม่แพง ในสงครามรัสเซียยูเครนนั้น มีระบบการตรวจจับและอาวุธต่างๆ ที่ไปติดตั้งอยู่ในระบบไร้คนขับทำให้สามารถไปได้ทุกที่เข้าถึงได้มากยิ่งขึ้น และมีราคาถูกลงมาก อีกทั้งการผลิตเครื่องยนต์ GET 901 ก็ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ โดยเครื่องยนต์รุ่นนี้ยังต้องคำนึงถึงความเข้ากันได้ของเฮลิคอปเตอร์อย่าง AH-64 Apache Sikorsky US-60 Black Hawk อีกทั้งยังมีเหลืออีกหนึ่งโครงการ นั่นคือการพัฒนาเครื่องบินโจมตีระยะไกลแห่งอนาคต FLRAA หรือ Future Long Range Assault Aircraft ที่ Bell V280 Valor เป็นผู้ชนะในการสัมปทาน และกำลังพัฒนาต่อไป สหรัฐจะหันมาวางกำลังระบบอากาศยานไร้คนขับ หรือ UAS Unmanned Aircraft System รวมถึงอากาศยานไร้คนขับทางยุทธวิธีแห่งอนาคต FTUAS Future Tactical Unmanned Aircraft System ยังมีการเปิดตัวระบบ E-Effect อีกด้วย และระบบอากาศยานไร้คนขับแบบขนาดเล็กเชิงพาณิชย์กองทัพบกสหรัฐยังประกาศที่จะแทนที่ Bell OH-58 Kiowa ด้วยการจัดหาเฮลิคอปเตอร์แบบใช้งานทั่วไป UH-60M และเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบ Boeing CH-47F Block II Chinook ซึ่งเป็นรุ่นใหม่เพิ่มเติมด้วย การก้าวเข้ามาของโดรนและอากาศยานไร้คนขับ รวมถึงการพัฒนาเครื่องยนต์ที่ยังไม่มีความแน่นอน ทั้งหมดนี้จึงเป็นสาเหตุสำคัญให้เฮลิคอปเตอร์สุดล้ำยุคที่เกือบพัฒนาแล้วเสร็จนี้ต้องกลายเป็นเพียงแค่ฝัน ซึ่งต้องรอความเป็นจริงในอนาคตว่ามันจะสามารถกลับมาได้หรือไม่ ในช่วงนานาสาระคุณเคยเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่มีใบพัดที่หางหรือไม่ มันจะเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้จริงหรือไม่ ถ้าอยากทราบแล้ว ติดตามรับชมต่อเลยครับ ตามปกติแล้วเฮลิคอปเตอร์ทุกลำจะต้องมีใบพัดที่หางที่เรียกว่า Tail Rotor ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความสมดุลให้กับเฮลิคอปเตอร์ทำให้เกิดแรงขับดันในทิศทางตรงกันข้ามกับการหมุนของโรเตอร์หลักเพื่อตอบโต้แรงบิดที่เกิดขึ้นจากใบพัดหลักเมื่อเฮลิคอปเตอร์บินอยู่บนอากาศหากไม่มีใบพัดที่หางทั้งลำตัวจะหมุนไปตามการเคลื่อนไหวของใบพัดหลักวิศวกรจึงได้มีการแก้ torque โดยใบพัดเล็กๆที่หางนี้โดยข้อเสียของใบพัดที่หางคือมีเสียงดังมากและมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเสียหายจากการชนได้แต่หนึ่งในความก้าวหน้าที่สำคัญในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาก็คือเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่มีใบพัดที่หาง No Tail Rotor หรือเฮลิคอปเตอร์ NOTAR NOTAR ได้รับการพัฒนาโดย McDonnell Douglas Helicopter System ซึ่งถูกซื้อกิจการไปโดย Hughes Helicopter หลักการทำงานจะมีใบพัดอีกหนึ่งชุดติดตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของเครื่องโดยใบพัดชุดนี้จะหมุนเพื่อสร้างปริมาณอากาศแรงดันสูงส่งตรงไปยังท่อที่ปลายหางของเฮลิคอปเตอร์โดยปลายหางของเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับแรงดันอากาศความดันสูงจะมีท่อเปิดที่สามารถปรับทิศทางลมได้ทำให้เกิดแรงผลักดันเป็นทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนไหวของแรงบิดของปีกหลักโดยช่องระบายอากาศที่ปลายหางนั้นสามารถควบคุมทิศทางได้ผ่านดรัมแบบหมุนเรียกว่า Direct Jet Thruster ระบบนี้มีการทำงานที่เงียบและปลอดภัยกว่าโรเตอร์หางแบบดั้งเดิมประโยชน์ของระบบ NOTAR คือมีความปลอดภัยมากขึ้นลดเสียงรบกวนเนื่องจากโรเตอร์ของเฮลิคอปเตอร์นั้นทำให้เกิดเสียงดังมากเฮลิคอปเตอร์ที่ติดตั้งระบบ NOTAR เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มีความเงียบที่ได้รับการรับรองจาก FAA และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คิดว่าใครจุดประทัดยางเลย